กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงพี่อุ๊บกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดประเด็นดราม่ามากมาย ตั้งแต่คืนดีกันไปรอบนึงนะครับ จนกระทั่งห่างกัน แล้วก็มีประเด็นลุงพลไปเดินแบบ คล้ายล้อเลียนท่าทางของพี่อุ๊บนะครับ จนเดือดมาแล้วนะครับ จนสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยแตกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ซึ่งทั้ง เอฟ ซี พี่อุ๊บนะครับก็ไม่ชอบลุงพล เอฟ ซี ลุงพลก็ไม่ชอบพี่อุ๊บนะครับ และก็มีประเด็นว่าตั้งแต่ป้าถอนเนี่ยกลับมาจากกรุงเทพไปเดินแบบมานะครับกับพี่อุ๊บก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับ และหลังๆก็มักมีอะไรก็จะโทรไปปรึกษาพี่อุ๊บบ่อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้ เอฟ ซี ลุงพลนะครับ ดันไปพูดว่าพี่อุ๊บไม่ต้องกลับมากกกอกอีก ซึ่งก็ทำเอาพี่อุ๊บถึงกับเดือดนะครับ แล้วก็งงมากว่ามีสิทธิ์อะไรไปสั่งพี่อุ๊บนะครับ ทั้งๆที่ไม่ใช่ เอฟ ซี พี่อุ๊บสักหน่อย ซึ่งก็ทำให้พี่อุ๊บต้องออกมาโต้ตอบนะครับว่าอยากจะไปไหนก็ไปได้ นี่มันประเทศไทย ฉันอยากจะไปไหนก็ได้ ฉันมีตังค์ และพี่อุ๊บก็ได้บอกนะครับว่า เอฟ ซี ลุงให้หูตาสว่างบ้าง และป้าถอนเขาก็โทรมาคุยนะครับ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไร บอก เอฟ ซี ลุงนะครับ ว่าอย่ามาวุ่นวายกับพี่อุ๊บ พี่อุ๊บไม่ได้ขอใครกิน และยังได้พูดต่อนะครับว่า ป่านนี้แล้วยังไม่รู้สึกกันอีกหรือ และบอก เอฟ ซี ลุงนะครับว่ารักกันมากจริงๆ เชิดชูกันมากมาย จะมาบังคับให้ใครรักคนที่คุณรักไม่ได้ ทำอะไรไม่ดีก็โป๊ะแตก ทุกคนก็รับรู้หมดนะในสมัยนี้ จนป่านนี้แล้วหูตายังไม่สว่างอีกเหรอ ซึ่งพี่อุ๊บก็บอกนะครับว่า เอฟ ซี ก็รู้สึกกันบ้าง และก็มีถอยๆกันแล้ว และช่วงท้ายๆนะครับ พี่อุ๊บก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับพื้นที่ของพี่อุ๊บ เอาเวลาไปทำมาหากิน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ยังดีนะครับ ตัวพี่อุ๊บเป็นคนจริงใจไม่ใช่นกสองหัว ให้ เอฟ ซี ลุงเนี่ยมองในแง่ดีบ้าง ถ้าหากว่าใครเขาเข้ามาป่วน ก็จะเอาจริงแล้วนะครับ ซึ่งพี่อุ๊บก็บอกนะครับว่า คนที่เขาตาสว่างแล้วก็มี ส่วนคนที่ยังไม่ตาสว่าง ก็โอนโอนกันไปละกัน ซึ่งจากตรงนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ลุงพลนะครับ มีปัญหากับพี่อุ๊บ หมอปลาพี่น้ำฟ้า มันก็ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงนะครับ และ เอฟ ซี ก็แตกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ซึ่งคนที่ไม่ชอบก็จะโจมตีลุงเสมอนะครับ ที่มีโอกาส ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ มันก็เป็นวิบากกรรมของทุกคนที่เข้ามาร่วมอยู่ในเรื่องนี้ทุกคนนะครับ เอาตรงๆ ทั้งลุงพลและคนอื่นๆ คงไม่มีความสุขสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะมันดูเหมือนที่เป็นๆกันอยู่ก็คือ ทุกคนต่างก็มีกิเลส ความจงเกลียดจงชังกันนะครับ ไม่ปล่อยวาง ก็จะทำให้เกิดทุกข์ ทั้งที่คนโจมตีและถูกโจมตี ซึ่งลุงภูมองเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเรื่องเศร้า เพราะเอาจริงๆนะครับ คนที่มีความสุขคือคนที่ไม่ยุ่งกับใคร และรู้จักปล่อยวางทุกเรื่อง ซึ่งใครทำได้คนนั้นก็จะมีความสุขที่สุดนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆให้คิดแล้วกันนะครับ เอาเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนสอนใจพวกเรา ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ